ตอนไหนล่ะ
มันจะไม่ได้ขึ้นเลยเนี่ย
เหรอกลัวเสียเวลาเลยจบให้
อ๋อ
เออคือว่าผมจะเดินทางไปเกาะ
คุณจะไปเกาะเหรอคะ
ครับ
อ๋อ เออ เดี๋ยวก่อนค่ะ
โอ้โห ลีลาลีลา
ขอฉันเกาะคุณไปด้วยได้ไหมคะ คิดว่าฉันเป็นเห็บหรือเป็นหมัดก็ได้ค่ะ
ตกลง คุณจะเกาะผมไปแบบเห็บ ผมก็จะเป็นหมาขี้เลื้อนให้คุณเกาะไป
ค่ะ
มีเรือไปไหม
โอ้ ไม่มีค่ะรู้สึกว่าจะเหลืออยู่ลำเดียว
อ้าวเรือมาพอดี
ไปกับผม
อ่ะ แล้วแล้วเทพก็ก้าวขึ้นเรือ
เรือลำสุดท้ายด้วย
อ๋อเที่ยวสุดท้ายแล้วใช่ไหม
ไม่งั้นก็กลับเกาะไม่ได้
อ่ะ
ฉันขอไปด้วยนะคะ
อ่า
จะบ้าหรือไงบอกเขาสิ
ก้าวขึ้นสิไปมุดทำไม
ก็มันสูงอ่ะ
อ่ะเอาลงหน่อย
เอาลดลงมาหน่อย
เออ เงี้ยว เดี๋ยวเขาเวียนหัวหรอก
อ๋อ
หันหน้าไปด้านนู้น
จ้ะ
เออ เดี๋ยวเขาเป็นฝาแฝด พอเลยฮะอันนี้เรื่องชู้ครับไม่ใช่ไททานิกครับ เออ
อ่ะ
ไปนั่นนะ
ค่ะค่ะ
เออ เงี้ย เงี้ย เน่เน่เน่
ให้ให้ตายเลยต่อยนี่จูนอากาศไม่ดีเลย
เฮ้ย ไม่ใช่มอเตอร์ไซค์ ดึงเชือกเออหางเสือ อะไร
มันจะไปถึงไหมเนี่ย
ถึง
ออกทะเลนี่ใบพัดอะ
เออหางเสือสบาย ดึง ไอ้แล้วแล้วเรือก็แล่นออกไป
ขับช้าไปเปล่า
ไปเรื่อยๆไง
อ๋อ
บ้านคุณอยู่ไกลไหมล่ะ
โอ้ก็ไกลเหมือนกันละค่ะ
คุณอยู่บนเกาะนั้นเหรอ
กด
ท้องทะเลอันสวยงาม
ถ้าไม่รังเกียจแล้วถ้าเกิดว่างเทพจะไปที่บ้านคุณได้นะ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
มีทั้งปลาเล็กปลาน้อยพร้อมด้วยเต่าตัวน้อย
เฮ้ยอุ้ยนั่นตัวอะไรอะ
เรือของทั้งคู่ เล่น แข่งกับเต่าตัวน้อยก็ว่ายน้ำตาม
ทำไมเราให้เต่าแซงได้ยังไง
นี่เราแซงเต่าแล้วเอาเต่าแซงแล้วอะ
เต่าก็แซงขึ้น เรือก็แซงเต่า
เกาะให้แน่นนะ
เออเชียงนี้ไป
โอ้เฮ้ย
โอ้ ในขณะที่แล่นเรืออยู่กลางทะเล
ไปไวกับเราอีก
แล้วแล้ว ลมพายุก็พัดมา ลมพายุพัดมา
ไปลงแรง
แล้วไปลมใต้ฝุ่นลมใต้ฝุ่น คลื่นซัดกระหน่ำคลื่นซัดกระหน่ำ คลื่น แล้วแล้วฟ้าผ่าฟ้าผ่า ลมพายุพัดมา พายุใต้ฝุ่น คลื่นซัดกระหน่ำ ฝนตกมาฝนตกมา ฟ้าผ่า
อ่าเดี๋ยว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 
ทำไมฮะ
อีกนานไหมเนี่ยพจะผ่าน
ไปเลย
โอ๊ยขับช้าจริงเลยมาเนี่ยขับเอง
เลียเป็นท่าไม่ดีตัดสินใจ ไปเองเลยเอ้า โอ้โหขับเองเลยเหรอ เอาละครับคุณผู้ชมเรื่องราวของชู้ยังไม่จบเพียงแค่นี้นะครับยังจะสนุกสนานกันต่อแต่ไว้ต่อวันพรุ่งนี้ครับเพราะว่าวันนี้เวลาหมดลงแล้ว
ละเมออีกแล้วใช่ไหม
อ้าว
เรียมโยฮามันลวนลามฉันเนี่ยโยฮา
ชอบชอบเฮ้ย ขอร้องเลยโยฮาน อย่าให้มีเรื่องมีราวกันเลยกันเลย
เอามาอีกแล้วเหรอมันอยู่อยู่ในนี้เหรอ
ขอร้องเลยโยฮาน
พบกับชวนชื่นได้ใหม่สวัสดีครับ
หมดเวลาแล้วอย่าโลเลชวนชื่นคาเฟ่โอเคขอลา มองไม่เห็นแสงไฟแดงจ้าหมดแล้วเวลาเราต้องลาจากไป
ขอบพระคุณท่านที่เอ็นดู ขอบอกให้รู้ว่าไม่ดูไม่ได้ มุกตลกไม่ต้องตกใจเรายังมีมากมายให้ท่านได้ชมกัน
น้องพีล่ะ
ทำไมมันเรียกอีเลย
ไม่ได้เรียกอีทรายอย่างเดียวนะ
มันยังไง
วันดีคืนดีเขาอวยพรให้พี่
อวยพรว่า
อีทรายเมื่อไรมึงจะตายสักที
โกรธไหมโกรธไหม
ไม่โกรธเขาหรอกเขากลัวเราเป็นเป็น feedback ตอบรับไง เวลาไปไหนมาไหนคนจะถามว่าน้องทรายน้องพีมาด้วยหรือเปล่าเราก็ happy ending กันดีอะใช่ไหมคนเรามันหน้าตาดี you want kiss me
อะไรอะไร
มันก็จูบไง You want kiss me uh, tonight you get out girlfriend go home
อะไรอะไร
คืนนี้ส่งเพื่อนหญิงกลับบ้าน
จ้า
You and me go to เชลาวเทนไหน Uh, you want kiss me okay Okay Mister มา You want kiss me now Come here You want kiss me Your mouth and my mouth
เขาบอกว่าเขาไม่จูบหรอกเดี๋ยวน้องเดี๋ยวปากน้องทรายไปฮุบจมูกเขาเข้าเขาจะตายเอา
ทำไม
you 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 ดูว่าน้องทรายสวยมาน้องทรายย่อตัวนิดหนึ่ง
สวยอยู่แล้ว
อ่ะปากนิดหนึ่งอ่ะน้องมวยจัดการ
ผู้จัดการเปลี่ยนไป ผู้จัดการเปลี่ยนไป ผู้จัดการ
มาดิ
โทรศัพท์โทรศัพท์
อะไรนะ
โทรศัพท์มา
อ๋อฝากโทรศัพท์ไว้รักษา
รับรับ
อ๋อ
เอ้ยอะไรนะ
ติดระบบสั่นเอาไว้ ตั้งระบบสั่นเอาไว้อ๋อ เดี๋ยวขอรับโทรศัพท์แป๊บเดียวนะ
เจอแล้วจ้ะ
ฮัลโหล เธอวางก่อนเด
นี่ฉันวางตั้งแต่เห็นเบอร์เธอแล้วเนี่ย
เธอนั่นแหละวางก่อน
เธอวางก่อน
เธอวางก่อนเด้
เฮ้ย เจ้าว่างก่อน
อ้าว
เอ๊ะสายนี่แทรกมาได้ไง
ว่างจี
โอเคโอเค
ไม่ต้องวางแล้ว
วันนี้นะมา
วางทำไมเรามารายการเนี่ย
รายการของชวนชื่นคาเฟ่
คาเฟ่ที่คนอยากจะมาใช่
ใช่
คนถามเยอะนะ
เอาพี่จงพี่จง
โอ้พี่จง
โอ้โห
โอ้โหสนุกสนานมากนะครับนะครับปรบมือให้กับน้องทรายคุณแม่ขอร้องครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เป็นไงฮะ
อะ
สุขสบายดีครับไม่ได้เจอกันนาน
ไม่เจอกันนานก็ดีดีดีช่วงนี้ดีรายการชวนชื่นโอ้โหชวนชื่นคาเฟ่เนี่ยชอบมากเลย
ฮะ ครับผม
เมื่อไหร่จะได้มาก็มาจริงๆแล้ววันนี้
ก็มาเดี๋ยวโอกาสหน้าก็ต้องมาอีก
จริงจริงจริง
นะครับมีหนึ่งก็ต้องมีสอง่
ใช
นะครับ
พบกันเวลาเท่าไหร่
ห้าโมงครึ่งนะฮะห้าโมงครึ่งเจอกันที่นี่ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับและท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับน้องๆหนูๆที่กำลังชมอยู่ทางบ้านดูรายการนี้เสร็จแล้วปั๊บทำการบ้านนะอ่านะฮะทำการบ้านให้เสร็จสับเรียบร้อย
ถ้าหากว่าทำการบ้านไม่รู้เรื่องนะเดี๋ยวพี่ทรายจะไปช่วยสอน
พี่ทรายไม่ต้องไปหรอกครับเดี๋ยวเขาวิ่งกันเตลิดเปิดเปิงหมดเอาละครับสำหรับวันนี้เวลาหมดแล้วนะครับอย่าเจ็บอย่าจนนะครับ
ลากันจ้า
หมดเวลาแล้วอย่าโลเลชวนชื่นคาเฟ่โอเคขอลา มองไม่เห็นแสงไฟแดงจ้าหมดแล้วเวลาเราต้องลาจากไป
ขอบพระคุณท่านที่เอ็นดู ขอบอกให้รู้ว่าไม่ดูไม่ได้ มุกตลกไม่ต้องตกใจ
พบกันใหม่วันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้โชคดีมีความสุขทุกท่านสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชมกัน ลากันจ้า
หมดเวลาแล้วอย่าโลเล